อืมสวัสดีครับวันนี้มา รับสมาชิกใหม่
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะอ่ะหนูเป็นผู้หญิงหนูชื่ออะไรคะ
ยูมายิค่ะ ยูมายิค่ะ
หนูชื่อม๊าญิ หนูชื่อม๊าญิ
ค่ะ
วันนี้เป็นวันแรกนะฮะรับมา
ตื่นเต้นนิดหน่อย
อยู่ด้วยนิดหน่อย น้องยังไม่ลึง ใช่ไหม น้องยังไม่ลึงเอาไปหาปู่ยูโรซิไปหาปู่ยูโรซิไปทักทายปู่ยูโรซิ ปู่ยูโรยูโรยูโรไหน ยูโรมาทักทายมาทักทายน้องสิอ่ะทักทายน้องสิ
อย่างเงียบน้องนะลูก
อ่าดมกินดมกินดมกินอีกหน่อยก็ดื้อด้วยกันปู่ยูโร
นะ
มายิมายิมายิ ไปไปไปเดินเล่นในบ้านปะไปไหม เอาไปปล่อยในบ้านก่อน ไปเดินเล่นในบ้านก่อน ตามมาตามมาตามมา ดูนางวันแรกเอาไว้นี่ก่อนไว้นี่ก่อนปล่อยมันก่อน ไปไหนอ่ะ อ่ะ
ลงไหมลูก
อ่ะหนูเดินสิลูกหนูเดินสิ
ลงไหม
เดิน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  ม๊าญิม๊าญิม๊าญิอ่ะดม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 อ่ะดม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 โอ้ย
ไม่คุ้นไม่คุ้น
ยังไม่คุ้นยังไม่คุ้นยังไม่ลึง เฮ้ย บ้านใครวะ บ้านใครวะไม่เหมือนบ้านเราเลยใช่ไหม
อะไรลูก
ไม่เหมือนบ้านเราเลย
อะไร ไม่รู้จักใช่ไหม
มายีมายีมายีเรียกชื่อบ่อยๆจะได้จำได้ม๊าญิอ่ะเดิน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 
รู้จักใช่ไหม เอาสำรวจสิสำรวจ
สำรวจสิ โอ้ยสำรวจสำรวจสำรวจที่ไหนเนี่ยที่ไหนเนี่ยไม่เหมือนบ้านเราเลย ไม่เหมือนบ้านเราเลย เนี่ยห้ามไปหาที่ซุกนอนนะ <laughs> เอามาเอามามาเยอะมาเอามา อ่ะเป็นยังไงลูกเป็นยังไงดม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 เหมือนบ้านเราไหม บ้านใหม่บ้านใหม่
มันจะฉี่ออก
เร็ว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  อ่ะเอาเริ่มเล่นละเริ่มเล่นละ
ถ้ามันแบบดมดมหาที่อะไรอย่างเงี้ยแสดงว่ามันจะฉี่
อ่า มานี้มายิ้ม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  อ่าได้ของเล่นใหม่แล้วอันนั้นของเขาของเขาล่ะขนมเขาล่ะ ขนมเขาล่ะอันนี้อ่ะ อ่ะ อันนี้อันนี้ มองมองกล้องดิมองกล้องดิมายิ้มมายิ้มมายิ้มมองกล้องดิ จะไปไหนอีกล่ะ ม๊าญิจะไปไหนไปไหนไปไหน เอาไปแล้ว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 ตามไปแล้ว
อะไรลูก
ตามไปแล้ว
จะอื้อเหรออื้อไหมเอาไปเก็บเลยเอาไปเก็บเลยหนูหิวละ
มานี่มานี่มาขอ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 งหนูนะของหนูมาเออ เอาลงถังขยะ
ขยะเร็ว
เอาลงขยะมายี่มานี่ มายี่เอาลงขยะเร็ว มานี่มานี่มานี่เอาลงขยะเอาลงขยะนี่ครับขยะนี่ขยะนี่เอานี่อันนี้อ๋อปล่อยปล่อยปล่อยหนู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 ปล่อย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 เอาบอกว่าอย่าไปกินอย่าไปกินไม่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 กิน ไอ้ไม่กินหนูไม่กินไม่กินทำไมลูก ฮะปล่อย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 หนูปล่อยแล้วหนูปล่อยก่อน
อะไร
หนูปล่อยก่อน
มามากินนี่นี่มามามานี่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 
อ่ะมันกินกินกินมันมายี่มานี่มานี่หิวยังหิวยังหิวยังมานี่มานี่มานี่ มายี่มานี่เร็ว มายี่มานี่เร็ว อ่ะ
นี่ลูก
เริ่มซนแล้วมานี่มานี่
เยะ
มานี่มานี่ดูนี่ดูนี่ดูนี่
นี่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 กินไหมนี่
ดูนี่ดูนี่ ให้ให้กินเทียนเดี๋ยวมา
นี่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 
นี่นี่นี่
อันนี้นี่นี่นี่
มานี่มานี่มานี่ ไปไหนอ่ะ <laughs> ไปไหนมานี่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 จะไปไหนอ่ะ มานี่ลูก กินไหมเนี่ยกินไหมเนี่ยกินไหมเนี่ย กินไหมเนี่ย ทำอะไรอ่ะ กินไหมกินไหม กินไหม ไหนกินไหม เฮ้ยมีมดด้วยอ่ะมีมดด้วย ใหญ่ไหม ไปไหนอ่ะ มานี่มานี่แล้วมานี่แล้ว วันแรกนะเนี่ย วันแรกยังออกฤทธิ์ขนาดนี้แล้ว วันต่อไปจะเป็นยังไง ฮะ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  อ่ะแข็งเหรอ แข็งไหมแข็งจังแข็งจัง มานี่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 หนูจะไปไหนหนูจะไปไหนมายี่มานี่มายี่มานี่ มานี่เอาอีกไหมเอาอีกไหมเอาอีกไหม มานี่มานี่ อร่อยไหม อร่อยไหมอร่อยไหม จะไปไหนอะลูก จะไปไหนสำรวจห้องก่อนสำรวจห้องก่อน สำรวจห้องก่อนจะไปไหน จะไปไหนอะ มันแข็งเกินนะใช่ไหม เคี้ยวไม่ได้ มันแข็งเกินเคี้ยวไม่ได้ <laughs> อันนี้อันนี้กินเลยนี่ อันนี้ขนมนูนเหรอ
เหม็นอื้อเว้ย
มันเคี้ยวไม่ได้จริงๆด้วยแข็ง
เหม็นอื้อหนูเว้ย เอาน้ำมาให้มันกิน
อันนี้เหรอ มานี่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  จะกินหรือจะเล่นเนี่ยหนูจะกินหรือหนูจะเล่นฮะหนูจะกินหรือหนูจะเล่น ไอ้มายี ทำอะไรอ่ะ ไปแล้ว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  เอายกดัมเบลสิยกดัมเบลสิ จะไปไหนอ่ะ จะไปไหน หนูจะไปไหน เนี่ย <laughs> จะเข้าไปทำไมอ่ะเดี๋ยวมันจะเข้าไป แล้วไปไหน ฮะ เป็นอะไรอีกอ่ะ ดมกลิ่นอะไร ไม่มายี ไปไปสำรวจบ้านไปไปสำรวจบ้านไปไปไหม ไปไหมมายี มายีแล้วมายีแล้วมายีแล้ว ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นขยะไม่เล่นขยะไม่เล่นขยะ
อะไรจะเอาอะไร ฮะ อย่าอื้อหนู
หืมอะไร มานี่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 ไปไหนอ่ะยิ้มสิยิ้มสิยิ้มสิอ่ะยิ้มก่อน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  <laughs> ไปแล้วไปแล้ว เริ่มหาแล้วว่าแล้ว อยู่ไหนอ่ะ
แม่
ฮะ มานี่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 โอ้
อืมเอานี่
เอาเอาไม่ต้องเอาใส่เยอะ ใช่หมดแล้วเหรอ หมดเยอะเกินไปมานี่มานี่มานี่มา
กินไหมเนี่ย
กินไหมกินไหม ยังไม่หิวหรอก กินมากับ
น้ำเหรอหิวน้ำเหรอ หิวน้ำนี่เปล่า หิวน้ำ
นี่นี่นี่อยู่นี่นี่เอากินนี่เอากินนี่เอากินนี่ กินนี่ไม่กินแล้วไม่กินไม่กินอันนี้มาเลยมาเลย ไม่ดื้อสิ อยู่เฉยดิอยู่เฉยดิ อยู่เฉยดิอันนี้ไม่เอาดูดูนี่นี่เอามายี่อยู่นี่อยู่นี่ มานี่
น้ำไหมเนี่ย มาเร็วๆ
น้ำไหม อันนี้มากินน้ำไหมดื่มน้ำไหม เอามากินน้ำมากินน้ำกินน้ำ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 
ยี่
เอออ่ะเอาดื่มน้ำดื่มน้ำน้ำ
น้ำ
โอ้ยหิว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 น้ำมากเลย เอาทำไมดื่มเยอะจัง <laughs> เอ้ยมองหน่อยสิหมดแล้วหมดแล้วพอไหมพอไหมจะให้อีก พอแล้ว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 
เอาสำลัก
พอแล้ว กินช้าๆสิ หิวน้ำเหรอ
เอายัง
พอยัง
กินดีๆนะลูกนะ เอา
เอากินจนหมดนะ ฮะอะไรจะหิวขนาดนั้นหนูไม่ให้ดื่มน้ำมาเหรอ มาจากโคราชไม่ให้ดื่มน้ำมาเหรอ ฮะ
น้ำเอาเอาอีกเหรอ
อืม เดี๋ยวหิวอ่ะ
น้ำ
หิวน้ำเอ้าหิวน้ำเชียง น้ำใหญ่เหรอ น้ำใหญ่เหรอ น้ำอุดรอร่อยเหรอ น้ำอุดรอร่อยกว่าโคราชเหรอ ฮะเอาเอานี่สลับที่นี่ แย่ใหญ่ไหม ใหญ่ไหมหนูไปเล่นน้ำไหม หนูไปเล่นน้ำไหม
อุ้ย เดี๋ยว
ไม่เอาเท้าลงไปไม่เอาเท้าลงไปไม่เอาเท้าลงไม่เอาเท้าลง เฮ้ย เริ่มเล่นแล้วนะ
พอแล้วลูก
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว หนูพอแล้ว
ซื้อนมแพะหน่อย